สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเก่านะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของ เอตัน Channel มาโดยตลอดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม เอตัน Channel นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่กดติดตามนี่ต้องรีบกดเลยนะคะเพื่อนโอเคนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือ เนื่องจากทำน้ำส้มไว้แล้วใช่ไหมคะ น้ำส้มมีแล้วนะคะ ก็เลยจะทำก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยทานกัน โดยที่ไม่ต้องใช้ผงสำเร็จรูปค่ะเพื่อน ก๋วยเตี๋ยวเรือผงสำเร็จรูปไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะคะเพื่อน แล้วรับรองได้ว่าสูตรนี้อร่อยจริงๆ สามีติดใจลูกก็ทานได้อร่อยกันทั้งครอบครัวนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาแช่เส้นกันไว้ก่อนเลยนะคะ เพื่อนนี่คือเส้นเล็กนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ที่ต่างแดนจะเป็นแห้งๆแบบนี้นะคะ เพื่อนเราก็จะแช่กับน้ำอุ่นนะคะ เพื่อนเปิดน้ำในก๊อกนะคะ แช่ลงไปเลย ต้องเป็นน้ำอุ่นจะได้นิ่มไวนะคะ เพื่อน ถ้าเขานิ่มแล้วเราก็ค่อยเอาขึ้นนะคะ เพื่อนๆตอนนี้เส้นของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอากรองกับตะแกรงนะคะ แล้วก็ล้างล้างแป้งออกนะคะ เพื่อนด้วยน้ำเย็นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนเส้นนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ จะได้เอาไว้ลวกทานกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพื่อนนะคะ เพื่อนก็เป็นเหมือนหัวไชเท้าบ้านเราแต่เป็นรูปทรงกลมๆเนี่ยนะคะ เอามาทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอร่อยค่ะเพื่อน ตอนนี้เรามาทำกระเทียมเจียวนะคะ อันนี้กระเทียมเราตำเสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาใส่ถ้วยแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะเพื่อน อันนี้เราจะ ไม่ใช้กระทะนะคะนะคะเพื่อนๆขออภัยค่ะพูดผิด ไม่ใช้กระทะนะคะ เราจะใช้ไมโครเวฟนะคะเพื่อนเจียวแค่สี่นาทีก็ใช้ได้เลยค่ะเพื่อน ง่ายดีค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ไมโครเวฟนะคะเพื่อนตอนใส่ไมโครเวฟนะคะ ถ้าใครจะใส่ไมโครเวฟเหมือนของเราเนี่ย เอาออกมาคนด้วยนะคะ สองนาที นาทีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ออกมาคนให้เขาเหลืองสวยแล้วก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยดูค่ะ นี่ค่ะเพื่อนกระเทียมเจียวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เข้าไมโครเวฟแค่สามนาทีเองนะคะ คนเราเอาออกมาคนแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วแต่ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าวันนี้ของเรามีกากหมูนะคะ เพื่อน ตัวนี้เป็นหนังหมูปนมันนะคะ ที่เราอบ เราเก็บแช่แข็งเอาไว้นะคะ เพื่อนตัวนี้นะคะ เวลาอยากทานก๋วยเตี๋ยว อยากทานส้มตำอะไรเงี้ยก็เอาออกมาอุ่นนะคะ เพื่อนเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปทอด เพิ่มความกรอบขึ้นก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาใส่กับกระเทียมเจียวนะคะเพื่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซูเปอร์
C
เขียนอะไรลูก โอ้ เขียนสวยๆสิลูก
C S E E
เพื่อนตอนนี้น้ำซุปของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูซี่โครงหมูเปื่อยแล้วนะคะ เอ่อ ตัวหัวไชเท้าก็เปื่อย ตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ของเรานะชิมหูรสชาติอร่อยมากค่ะ เป๊ะเลยค่ะเพื่อน จากนั้นนำตับไปลวกนะคะเพื่อน น้ำเลือดในตับนะคะ จะทำให้น้ำก๋วยเตี๋ยวข้นเป็นเอ่อเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเพื่อน เพราะว่าอยู่ที่ต่างแดนเราไม่มีเลือดหมูขายนะคะ เพื่อนเราต้องใช้ ตับนี้ช่วยนะคะ เพื่อนน้ำเลือดในตับนะคะ จะทำให้น้ำเข้มข้นอย่างที่เราบอกนะคะ เพื่อนเดี๋ยวเราไปลวกกันค่ะ เพื่อนๆนี่นะคะ น้ำซุปนะ เราจะตักให้เพื่อนๆดู ข้นเลยค่ะเห็นไหมคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือไปโดยปริยายเลยนะคะ เพื่อนง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะเพื่อนเทคนิคนี้นะคะ เพื่อนๆเอาไปลองทำทานกันได้นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปจัดใส่จานกันเนาะเดี๋ยวเราลวกเส้นแล้วก็ลวกถั่วงอกแล้วก็จัดใส่จานกันนะคะ เพื่อนเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนหมูสดนะคะลูกชิ้นแต่เป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะตับสดนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนสูตรนี้รับรองได้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะรับรองว่าลูกและสามีจะติดใจแน่ๆนะคะเพื่อนๆและที่สำคัญนะคะอยู่ต่างแดนเราก็สามารถทำได้เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยก็เอา สูตรนี้ไปทำทานกันได้เลยนะคะเพื่อน โดยที่ไม่ต้องมีเลือดหมูนะคะบางทีถ้าเมืองไทยหาเลือดหมูไม่ได้ใช่ไหมคะก็ใช้ตับตัวนี้แทนเลยนะคะทำอย่างที่เราทำให้ทาทำให้ให้เพื่อนๆดูนะคะโอเคสวัสดีครับซีเบียป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้าป้าอร่อยไหม
อร่อยอร่อยมากครับ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากไหม
อร่อย
<laughs> ฮะ ซูเปอร์ เพื่อนๆตอนนี้ก็ สามีแล้วก็ลูกกำลังทานกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะเพื่อนรับรองได้สูตรนี้อย่างที่บอกนะคะอร่อยแน่นอนนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะคลิปนี้นะคะเราเดี๋ยวเราก็ขอตัวรับประทานก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของไอตัน Channel ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไอตันสวัสดีครับยังลูก
สวัสดีครับ
อุ้ยสิบอย่างบ๊ายบา
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ย